มิสแกรนด์อุดรธานี2023
ตื่นเต้นมากเลยวันนี้เรามาอยู่กับบรรยากาศ การ เข้าห้องดำของน้องๆผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุดรธานีเนาะแอบตื่นเต้นแทนน้องๆอยู่เหมือนกันวันนี้เป็นวันเก็บตัววันที่3ของน้องๆแล้วเนาะแล้วก็เป็นวันเข้าห้องดำด้วยซึ่งแบบแอบตื่นเต้นแทนน้องๆเหมือนกันวันนี้ก็ทำกิจกรรมหนักมากเลยแล้วก็มาเข้าห้องดำต่อก็คือว่าเป็นการเก็บตัวที่ โหดเหมือนกันเนาะวันนี้ก็ มาสัมภาษณ์น้องๆกันเลยเนาะคนแรกเลยเนาะมิสแกรนด์โนนสะอาดนั่นเองเนาะรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหมที่แบบจะเข้าห้องดำนี่พี่แอบตื่นเต้นแทน
ไม่ตื่นเต้นค่ะนี่เพราะคิดว่าห้องดำอ่ะไม่ใช่สนามรบคือแบบมันไม่ใช่ภาพ
อืม
ทุกคนอาจจะเห็นภาพจำว่าเข้าห้องดำแล้วแบบร้องไห้บ้างตอบคำถามช็อตอย่างเงี้ยแต่นี่ว่าการเข้าห้องดำอ่ะมันเหมือนการเข้าไปคุย topic แบบว่าแกนอุดรธานีเนี่ยคุณต้องการอะไรคุณต้องการแบบไหนพอเราเข้าไปอ่ะเราได้คุยปุ๊บเรารู้ละแล้วการบ้านที่เราทำมามันตรงกับที่เขาต้องการไหมอันนี้คือ นี่ว่านี้คือใจความสำคัญของห้องดำมันคืออะไรก็เลยแบบไม่ได้ตื่นเต้นค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในกองอ่ะที่ดีมากๆและอยากให้มีทุกกองนะคะ
อืม
ก็วันนี้เห็นว่ามีพี่เลี้ยงให้เข้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแค่ไม่ได้คุยแค่แบบมุมมองของนางงามละมันจะมีมุมมองของพี่เลี้ยงมันอาจจะพี่ๆเขาอาจจะเห็นความพร้อมเราด้วยว่าเฮ้ย ถ้าอยู่มาแล้วอยู่ได้เนี่ยอยู่ได้ตั๋วใบเนี่ยอยู่พร้อมหรือเปล่าอยู่พร้อมแล้วทีมคุณล่ะพร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมองได้หลายอย่างค่ะวันนี้ก็จะเต็มที่ในห้องดำเพื่อที่จะเข้าไปไฟเพื่อที่จะสู้เพื่อตั๋วใบเดียวของมิสแกรนด์ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องลูกนัดเนาะในการเข้าห้องดำครั้งนี้นะครับผมโอเคบายดูคนต่อไปขอบคุณนะครับมา น้องลูกหวายน้องลูกหวายของเราว่าเออแอบจำได้เมื่อวานนี้เป็นชุด
ใช่ชุดลูกไก่
ลูกไก่ลูกไก่เจียวโอ้โหขนร่วง
ใช่ เมื่อวาน ขนร่วง
ขนร่วงมากเมื่อวาน
ขนร่วงกระจาย
น้องขนลูกไก่ขนลูกไก่นางใส่หมด
แม่ใจเย็น
ลูกหวายลูกไก่แล้ววันนี้ก็เห็นแอบซื้อชุดลูกวัว
มีลูกวัวนะคะทุกคน
โอเค ตอนนี้จะเข้าห้องดำแล้วมีแบบตื่นเต้นหรือมีกังวลอะไรบ้างไหมอ่ะ
โอเคค่ะถามว่าตื่นเต้นไหมตัวไหวเองไหวรู้สึกว่าคือไหวผ่านมาอีกจังหวัดหนึ่งแล้วใช่ไหมคะซึ่งการเข้าห้องดำอ่ะมันไม่ได้ดูกดดันเลยไม่ได้กดดันไหวไม่ได้มองว่ามันคือเรื่องที่กดดันซึ่งเวลาที่พีดีถามหรือว่าใครถามเราเป็นตัวของตัวเองเราพูดในมุมมองของเราถือว่าเราพูดในตัวเราเองเราเป็นตัวของเราดีที่สุดไหวบอกเลยว่าเวลาที่ไหวเข้าห้องดำทุกครั้งที่เข้าห้องดำหรือเนี่ยครั้งเนี้ยไหวจะเข้าไหวจะเอาตัวไหวนี่แหละเป็นพื้นฐานไม่ว่าเขาจะถามมาแบบไหนซึ่งเขาถามก็ถามในมุมของหวายไหวก็จะตอบในมุมของหวายความคิดของหวายแล้วหวายก็จะเอาตัวตนของหวายนี่แหละค่ะเข้ามาพูดแล้วก็ตอบคำถามให้กับพีดีซึ่งหวายจะบอกเลยว่าหลายคนที่อยู่แถวเนี้ยคือแบบบางคนก็ยังไม่เคยผ่านห้องดำใช่ไหมแม่ก็จะเป็นแบบซีเรียสก็จะเครียดบางคนก็จะมาถามว่าแบบ มันน่ากลัวไหมมันเขาจะถามเราไหมแล้วแบบบางคนร้องไห้ซึ่งไหวบอกเลยว่าบางคนที่ร้องไห้อ่ะอาจจะโดนคำถามที่มันจี้จุด แล้วก็บุคคลคนนั้นนะอาจจะมีความกดดันแต่สำหรับตัวไหวเองนะซึ่งไหวเป็นคนที่เอาง่ายๆคือเป็นคน enjoy อ่ะเออไหวเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเยอะแยะค่ะทุกคนไหวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเพราะว่าไหวรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเราไม่ได้ปรุงแต่งตัวเองขึ้นมาถ้าเวลาใครถามเราเราก็เป็นตัวเราในการตอบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไหวอยากจะฝากทุกคนนะคะห้องดำวันนี้อยากเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง20คนว่าสู้ๆนะคะไม่ต้องกดดันตัวไหวเองก็ไม่กดดันซึ่งอุดรธานีเขาปังอยู่แล้วค่ะพี่ดีแม่เอไม่กดดันอยู่แล้วไหวบอกเลยเพราะว่าการดูแลทุกอย่างแม่เอใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินเวลาที่ลงมาทานข้าวแม่เอจะถามตลอดว่าโอเคไหมลูกคำนี้เลยไหวปลื้มคำว่าโอเคไหมลูกของแม่เอมากเพราะไหวรู้สึกว่ามันคือการใส่ใจของผู้เข้าประกวดทุกคนคือไม่อยากให้ผู้เข้าประกวดทุกคนอะลำบากแล้วซึ่งไหวบอกเลยนะว่าอุดรอะเขาปังจริงๆนะคะทุกคนไหวบอกเลยทุกการกระทำของแม่เอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการเดินทางรวมไปถึงห้องพักแม่เอใส่ใจทุกอย่างใส่ใจสาวงามทุกคนจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็หวายก่อนที่จะไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะ MGUD 14นะคะลูกหวายชนิชาซีเซงนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง20คนนะคะแล้วก็วันที่18นี้นะคะรอบ final ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแล้วก็เข้ามาชมไลฟ์สดกันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากไลค์แล้วก็แชร์กันเยอะๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับน้องลูกหวายน้องเป็นน่ารักมากเลยขอบคุณนะครับน้องลูกหวายโอเคมาใครไม่รักพี่บุญรักเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมบ้างดีกว่า ใครไม่รักพี่บุญรัก เชิญด้านนี้ครับ โอเควันนี้ก็พี่บุญรักถือว่า เต็มที่เหมือนกันเนาะเวลาแบบเป็นคนที่พูดเก่งแต่ก็แอบทราบมาว่าเป็นพิธีกรก็เลยไม่สงสัยอะไรในตัวเท่าไหร่จะเข้าห้องดำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับแนนใช่ไหมคะถามว่าเข้าห้องดำต้องบอกก่อนเลยว่าหนึ่งคือไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบในห้องดำเขาต้องทำอะไรบ้าง ก็หลังจากที่แบบได้ถามจาก นางงามรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แบบปรึกษาเขาก็บอกว่าเออมันคือช่วงของการที่แบบเราต้องแสดงออก ในตัวตนของเราว่า เป็นยังไง ศักยภาพความสามารถความพร้อมของเราทั้ง คือความพร้อมในทุกๆด้าน ก็แสดงออกไปให้เขาเห็นเลยรวมไปถึงการตอบคำถามที่ เขาทางกรรมการหรือ PD สงสัยประมาณนี้ซึ่งแนนก็อย่างว่าเนาะแนนก็มาประกวดเข้ามาวันก็คือแบบที่มาลงที่นี่ก็แบบแนนก็เข้ามาด้วยความที่แบบว่าเรา แบบจริงใจที่จะเข้ามาเราก็เปิดเผยตัวตนเราออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแนนก็คิดว่าการเข้าห้องดำก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัว เพราะว่าหนึ่งมันคือตัวตนของเราอยู่แล้ว เราก็แค่ พูดคุยออกมาว่าความคิดทัศนคติความสามารถศักยภาพความพร้อมของเราอะค่ะมีมากน้อยแค่ไหน ก็ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าการที่เราไม่ไปวิตกกังวล ไม่ไปซีเรียสหรือว่าไม่ไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ มันจะทำให้มันออกมาได้ดี มากกว่ากับการที่เราไปเครียดไปกังวล หรือว่าไปฟุ้งซ่านกับมันอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเหมือนกับคิดหลายๆเรื่องหลายๆอย่างพร้อมกันปุ๊บแล้วมันก็จะทำให้เราอะสับสนในตัวเองแล้วก็งงหรืออาจจะไม่มั่นใจในตัวเองก็เลยคิดว่าการเข้าห้องดำวันเนี้ย ก็ ชิลๆสบายๆ แล้วก็ไปรอพบไปเจอกับคำถามว่า เขาจะสัมภาษณ์หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างนะคะแต่ว่าแบบตั้งแต่มาอยู่กองนี้ต้องบอกเลยว่ารู้สึก happy มาก นะคะก็สปอนเซอร์เราเยอะมากแล้วก็การดูแล take care ทั้ง staff ก็ดี PD ก็ดีหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆนางงามด้วยกันที่เข้ามาประกวดก็คือทุกคนแบบ กันเองแล้วก็น่ารักมากๆรวมไปถึง PD ที่แบบว่าคอยดูแลถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะว่าแบบโอเคไหมไม่โอเคไหมรวมถึงพี่ๆ staff ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบคอย take care คอยแบบดูแลเราตลอดเวลาเลยตั้งแต่เข้ากองวันแรกนะคะแล้วก็แบบมีปัญหาอะไรก็คือพี่ staff คอยชาร์จตลอดคือแบบ happy แล้วก็มีความสุขมากๆส่วนผลการเข้าห้องดำต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแค่วันนี้แนนทำให้เต็มที่มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะสู้ แนนมั่นใจว่ายังไงแนนก็จะผ่านวันนี้ไปได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอำเภอพิบูลรักษ์เนาะเดี๋ยวต่อไปเรามาหาสองสาวสองสาวน้องดิสนีย์เนาะแล้วก็น้องปอมแปมโอเคมาพร้อมน้องอ๋อน้องดิสนีย์ก่อนเนาะโอเคมาพร้อมกันเลยตะลูก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
<laughs> โอเคเป็นเรื่องปกติเนาะของการเข้าห้องดำแล้วน้องปอมแปมตื่นเต้นไหมครับ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าเข้ารอบห้องดำเป็นครั้งแรก
เออ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าก็มีความเครียดนิดนึงเพราะว่าเข้าครั้งแรกค่ะก็จะพยายามทำตัวเองให้เป็น ตัวเองที่ดีที่สุดแล้วก็ตอบคำถามให้เป็นตัวเองค่ะแล้วก็ ไม่กดดันทุกอย่าง
ค่ะในเรื่องของห้องดำดิสนีย์ก็มองว่ามันคือการแสดงศักยภาพของตัวเอง เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าพวกเข้าประกวดก็มี 20 คน ซึ่งแต่ละคนก็มีบุคลิกที่ต่างกันออกไป นั่นแหละค่ะ ก็เป็นจุดที่เราสร้างห้องดำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเป็นตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าบางคนก็อาจจะเขินอายหรือว่าพูดน้อย บางคนก็อาจจะแบบ มีความดีดาตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีสันของกองประกวดของเรานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือบางครั้งเราก็ต้องการที่จะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขากำลังทำอะไร และทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นใช่ ซึ่งห้องดำวันนี้แน่นอนว่าดิสนีย์ก็จะทำให้ดีที่สุด ก็จะแสดงความเป็นตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ดิสนีย์แล้วก็สาวงามทั้ง 20 ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องเนทนี่มาเรามาดูคนต่อไปเลยเหมือนมีคนที่แบบว่า ออกมาจากห้องดำแล้วอ่ะอ๋อสงยังไม่เห็นสงสัยยังอยู่ข้างบนอยู่มาสองสาว สองสาวนี้ โอ้โห เจ้าของตำนานสูง180 83เนาะน้ำโสมนั่นเองคือน้องน้ำฝนตื่นเต้นไหมครับที่จะเข้าห้องดำมีแบบเตรียมคำตอบอะไรไว้บ้างไหม
จริงๆไม่ตื่นเต้นเลยเพราะฝนคิดว่าการเข้าห้องดำก็คือการแสดงความเป็นตัวเองออกมาค่ะฉะนั้นความเป็นธรรมชาติของฝนเนี่ยจะทำให้แบบว่าการตอบ smooth มากๆเลยค่ะส่วนเรื่องของการตอบคำถามเตรียมตอบคำถามอะไรไหมก็คือตอบออกมาด้วยใจล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นรอบห้องดำนะคะของมิสแกรนด์อุดรธานี2023 นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แต่ก็จะตอบออกมาด้วยใจตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับมิสแกรนด์น้ำสมแล้วก็มิสแกรนด์กุด ท่าทุ่งฝนเนาะครับผมขอบคุณมากครับนี่แก๊งสาวแก๊งสาวโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เรามาพร้อมกันเลยคนแรกเลยขอเป็นแนะนำตัวก่อนเนาะ สวัสดีครับตื่นเต้นไหมจะเข้าห้องดำแล้ว
ไม่ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าคิมคิดว่าเขาอาจจะอยากจะรู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับการเข้ากองประกวด เรา พูดยากอะแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้น อาจจะแบบว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอะไรแบบนี้
เออ อือฮึ
แต่ก็กลัวอยู่นิดนึง
เพื่อนเหรอเพื่อนรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์อำเภอบ้านผือนะคะ ก็มีความตื่นเต้นอยู่นิดนึงค่ะ แต่ก็จะพยายามนะคะ
สวัสดีค่ะ MGUD 09นะคะ มิสแกรนด์บ้านดุงค่ะ ก็จะเข้าห้องดำแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงคำถามจะ เป็นยังไงเราก็ต้องตอบให้ได้นะคะ ก็คือต้องเป๊ะต้องปังไม่ต้องกลัวนะเฮฮาไว้ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ MGUD 20 ต้นยิวมิสแกรนด์หนองหานค่ะสำหรับการเข้าห้องดำนะคะ ก็รู้สึกว่าการสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นความเป็นกันเอง เพราะว่าการที่เราจะเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์อุดรนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เราอย่างเดียว แต่ว่าต้องหมายถึงว่าในการที่เราจะเป็นตัวแทน เราจะสามารถนำเสนอความเป็นอุดรนะคะ ในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ MGUD 15 นะคะ เดียนากุลณัฐหงศรีเมืองค่ะ มิสแกรนด์วังสามหมอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นรอบห้องดำเนาะ เราก็จะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เอาความเป็นตัวเองอะออกมาให้มากที่สุด Enjoy ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ก็คือ พี่เอน่ะ PD เขาอยากรู้ตัวตนของเราว่าเราจะมีความพยายามและสู้มากแค่ไหน และทีมของเราสู้มากแค่ไหน เพื่อที่จะนำมงกุฎมิสแกรนด์อุดรเนี่ยไปสู่ เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็คือ Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพนทีนนะคะ มิสแกรนด์หนองวัวซอนะคะ ก็ถ้าให้พูดถึงห้องดำนะคะ ก็ขึ้นว่าห้องดำอ่ะเนาะเราเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจออะไร แล้วก็เตรียมพร้อมกับห้องดำค่ะ บอกเลยว่าสู้มากค่ะ
สวัสดีค่ะ MGUD 11ค่ะ เบลหนูรักอุดแมงค่ะ มิสแกรนด์ประจักษ์ศิลปาคมค่ะ <laughs> ลืมค่ะ ลืมพูดอำเภอค่ะ สำหรับห้องดำในวันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นหรือว่าเป็นความรู้สึกที่เฉยๆหรือว่ายังไงก็หนูก็บอกไม่ถูกค่ะ หลายๆคนอาจจะแบบคุ้นเคยหนูแล้วนะคะ ในปีที่แล้วหนูก็มาลงนี่แหละค่ะ ในอำเภอเพนแต่ว่าปีนี้มาแก้มือค่ะในอำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะตอบคำถามห้องดำก็จะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาอีกสองสาวเมื่อกี้แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็นจริงๆแอบเห็นคนนึงซึ่งแบบ เป็นคนที่ เป็นชาวต่างชาติก็ว่าได้เพราะว่าน้องคือแบบพูดไทยยังไม่ชัดเลยนะโอเคมาพร้อมกันสองสาวนะครับ น้องเจสสิก้านั่นเองเป็นหนึ่งสาวคนเดียวที่พูดไทยไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าสื่อสารรู้เรื่องเนาะอันนี้สามารถทำเป็นภาษาไทยได้อยู่ใช่ไหมครับโอเคตื่นเต้นไหมที่จะเข้าห้องดำสำหรับแล้วก็มีความกังวลไหมที่เราแบบพูดภาษาไทยไม่ได้ในกองอย่างนี้นะครับ
อ๋อตื่นเต้นเฉยๆมัน พูดภาษาไทยแต่คุณไม่ฟังออกนะคะว่าน้องตอบภาษาอังกฤษน้องกลัวคุณไม่เข้าใจถูกแต่แค่นี้นะคะ แต่โอเคอยู่
คนต่อไปเลยจ้าน้อง
ค่ะ MGUD 17นะคะยี่หลินปริชัดศิริรุ่นพาณิชย์ค่ะ ค่ะ ก็เข้าห้องดำค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ถามว่าทำได้ไหมหนูเชื่อมั่นในตัวเองว่าหนูสามารถทำได้ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเข้าห้องดำนะคะ ว่าอย่าสเตรสเกินไปก็ให้มีสติค่ะ แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคและนี่ก็เป็นความรู้สึกของน้องๆที่ กำลังจะเตรียมตัวเข้าห้องดำโอ้ยแอบตื่นเต้นแทนน้องๆเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่แบบกลับมาแล้วดีกว่าคนที่แบบออกมาแล้วว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้างหรืออาจจะมีร้องไห้บ้างก็ได้นะครับวันนี้ก็อาจจะมีคนเสียน้ำตาเนาะแต่ก็เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับบ๊ายบาย
มิสแกรนด์อุดรธานี2023